โอเคพี่บอทน่าจะโหดอะ ระวังด้วยนะ เฮ้ย โอ้โหสู้สู้ทำไมยังไม่สู้ เลือดเลือด
ไอ้ยิงหัวเนี่ย
<laughs> ยิงพี่ออฟเฉย เฮ้ย damage ขึ้นเลยเนี่ย
โอ้ หัวโยกเลยเมื่อกี้
เจ็บป่ะพี่ <laughs> อยู่ไหนวะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บหัวโยก
ลาดอะลาด
ไอ้บอท
กู้ไงวะ เฮ้ยอะไรวะใครยิงจากไหน
Need back up now เออ
ซัดกันละซัดกันละ เอ้าเดี๋ยวไอ้โดนเก็บเหรอพี่
กูเลยกูเลย
เอ้ย เต็มดอกยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะโดนเก็บก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แย่งว่ะ
พูดมากนักพูดมากนัก เฮ้ยหนา
กูจะพิมพ์มาด้วยเนี่ยฮาจัดเลย
หาจัดเลยเหรอ
พิมพ์ก็แบบอะไรวะอะไรวะอะไรวะ
โอ้โหดอกเดียว
โอ้โห พี่แก้แค้นแล้ว
มันจ้าซะเหลือเกิน
ไวไป
โอ้ยเอบานเลยเอบานเลย
เดี๋ยว
เออเต็มเลย
โอ้ ไอ้เอ้ยยิงเหลือสองเลือดละสองเยอะมาก ระเบิด เลือดเหลือสอง การอะไรเฮ้ย ไปเอแล้วกัน เอ โอ้ยสัตว์ลากเลยกูลากยาวอะ โลกโลก
พี่ยังไม่ได้เล่นนานมั้ง อุ้ยเกือบตาย
โป้ง เออนั่นแหละ โอ้โหสามสาม สามบอทสามบอท
เหลือ3ตัวไปไหน วางเอวางเอ
เอา เอาเมื่อกี้ผ่านมาไม่เห็นเจอ what the fuck
เจ็บเจ็บเจ็บ พี่เจ็บ
ผมก็เจ็บเหมือนกันแหละ20 นิดๆโอ้ยไอ้ชิบเซอร์ไพรส์เลยกู มีโอ้โหเหี้ยโดนลูกซอง18เนี่ย
อ๋อระเบิดอยู่บีระเบิดอยู่บี
แล้วเมื่อกี้ตัวไปไหนวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใครมีฮิวมีฮิวบ้างฮิวกูหน่อยฮิว
ตายแล้ว
โดนเก็บ ยอบโดนเก็บเฉย เอาไอ้เสยเลยเลือด18เอาอะไรไปสู้ ถามจริงกำลังวางเลย
ชาโดสวมแล้ว
สวมบทบาทแทน
อยู่ตรงระวังระวัง
เออ
บอกไม่ทัน
เข้ากำแพงทุกเม็ดเลย เนี่ยโดดมีโดดมีโดด บอดเวน มึงบอดจริงวะเนี่ย
ไม่ได้ชื่อแปลกๆก็ จอแอบเข้ามานะ ตัวโหดเลยจอ โอ้โห
ไม่มีเอ
บีเยอะบีเยอะบีเยอะ
เอาไว้ชิบหายเอาวะ ไปเลยเดี๋ยวมึงได้รู้ว่ากูเป็นใคร มึงเห็นกูได้ไง
เฮ้ย
มึงเห็นกูเหรอ
ระวังระวัง เนี่ยตัวเองก็ชอบไปโบอย่างเงี้ย
สองนัด reload มันเคยเห็นเปล่า
รู้แล้วตายเพราะอะไร สองนัดเลย
ตายเพราะ reload นี่แหละ
เออ
เดี๋ยวเจอสายปืนคู่ปืนพกคู่อ่ะเอ้ยปืนคู่ เลย ปืนคู่สักอย่าง บอกเลยจังหวะนี้ อุ้ย วิ่งวิ่ง มีป่ะ ผมปานะปาเล่นโฮปาละระเบิด
มานี่มานี่อะ
ไอ้เสร็จนี่ ล่วงยังล่วงไหม
ลงหมดแล้ว ซ้ายซ้ายซ้ายสอง
โอเค
ตัวประกันเนี่ยจะด้วยไหมสีเขียว
มันอยู่ไหนอะ
ระวังระวังซ้ายมือระวังนะ เออ
มีรอยเลือดตรงนี้
ซ้ายมือแล้วซ้ายมือจับ ตรงฝั่งพี่ฝั่งพี่ตัวนี้โอ๊ะ โอ้ย แม่งมึง เหลือ20เลย
ยิงมันสิ
อ๋อ
เล่นคนเดียวไหม
ไม่
เล่นคนเดียวป่ะเล่นคนเดียวไหมฮะ
ไม่เด็ด ไม่เอา มันกระตุก นี่นี่ฝั่งนี้เยอะเยอะ พี่ดูหลังเอาไว้ให้
ระเบิดมันไม่ได้ช่วยเลยเหรอเนี่ย อ้าวร่วงหมดอีก
หมดเลยเกลี้ยง เอ้า
อะไรพี่
จะเปลี่ยนปืนกระตุก
อืม ขึ้นมาแล้ว
กระโดดรีบมาช่วยพี่เร็ว
พี่อยู่ไหน
พี่แอบอยู่ โอ้ไม่ใช่
ฮะ อะไรของพี่เนี่ย
มันกระตุก <laughs> รักษาตัวเป็นยอดดีก่อน
ซุ่มรออะไรเงี้ย
เอาเลยชาโดเอาเลย
มันอยู่ไหนไม่รู้เลยพี่
พี่ไม่รู้พี่ไม่กล้าไปกระตุก
เยอะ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 
โอ้ยโอ้ย กระตุกทำไมเอา
เยอะมากแล้วกูก็ไม่มีที่หลบ
โอ้ยกระตุกกระตุก กระตุก ไม่ อย่ามากระตุกได้ไหมเออ พี่มาช่วยแล้ว สมบอทแม่งเลย ช่วยตัวประกันแล้ว ซ้ายมือพี่ ข้างหน้าชาโด
เยี่ยมอ๋อ
อ๋อ
พัก
ผม
<laughs>